แนะนำแอปทำภาพสวยๆที่หมิงใช้อยู่ตอนนี้นะคะทำได้ง่ายๆ แม้มีมือถือเครื่องเดียวก็ทำได้ค่ะ แอปแรกเลยก็คือแอป Canva ค่ะ ลูกเล่นเยอะมากให้คุณทำได้หลากหลายเลยค่ะทำในมือถือก็ได้เนาะทำในคอมก็ได้ ไม่ว่าคุณจะทำปกคอร์ส ปก cover page Facebook หรือว่าทำพาดหัว ก็ทำได้เหมือนกัน ข้อเสียของมันก็คือถ้าคุณไม่ได้สมัคร Canva Pro เนี่ยนะ มันจะไม่สามารถเซฟออกมาเป็น PNG หรือว่าที่มันเป็นพื้นหลังโปร่งใสนะ เวลาคุณทำพาดหัวแบบนี้นะคะ แต่หมิงมีเทคนิคความลับมาบอก ก็คือเวลาคุณเซฟออกมาแล้วเนี่ย มันติดพื้นหลังนะ คุณก็แค่เอาไปเข้าอีกแอปหนึ่ง หรือไปเข้าในเว็บไซต์เพื่อลบพื้นหลังออก เท่านี้ก็เอามาใช้งานได้แล้วค่ะ แอปที่ 2 นะคะ ชื่อว่า GoDaddy Studio หรือชื่อเก่าของเขาก็คือ Over นะคะ แอปนี้ก็ดีมากเหมือนกัน ใช้ในมือถือก็ได้ ใน iPad ก็ได้นะคะ มีลูกเล่นเยอะมาก สามารถทำได้หลากหลายค่ะ แล้วก็ยังสามารถเซฟรูปออกมาเป็นพื้นหลังโปร่งใสเอามาใช้ได้เลยด้วย และทั้ง 2 แอปนี้นะคะยังมีเทมเพลตค่ะ ถ้าคุณยังไม่มีไอเดียหรือคิดไม่ออกว่าจะแต่งภาพยังไงดีนะคะ ก็สามารถเลือกใช้เทมเพลตที่เขามีให้ได้เลย ก็ลองไปโหลดมาเล่นกันดูนะคะ แล้ววันหลังหมิงจะมาสอนใช้ทั้ง 2 แอปนี้ด้วยค่ะ